ละหาพันผู้ละหมื่นพะนะ กำลังเทียเดือนหนึ่งเขาเป็นล้านพะนะ ดีดนิ้วใส่ความเฮี้ยดีดนิ้วให้ความ
เสียหน้าไปดิไปไปไปดีดนิ้ว ปวดย้ำอัดดีดว่าบอนนั่นเลยว่าคู่ได้บ่เนี่ย
เอาเนี่ย
โอ้ครับ
ดูครับทีเด็ด
นกคูคนครับซื้อมาสองพันครับ
ไอ้ยกนิ้วใส่ความมาเลย
นกคุณอ๊อฟครับนกต่อ
บ้านพระเยินอะไรอย่างเงี้ย
นกต่อพระยืนครับหมานสุดๆครับตัวนี้
คิ้วขาว
คิ้วขาวครับโดดเด่นครับ นี่ก็นกต่อครับ นกต่อตัวเก่งครับของพ่อเพชรครับ นกป่าบินสากไม่ได้ครับคูอย่างเดียว
โอ้คิ้วขาวเห็นตะไคร้เลย อยู่ตั้งหมองเมื่อแล้วว่าเดี๋ยวอยู่แกงเดียวเห็นนักเดียว คิ้วขาวเลยเห็นเดินเล่น
ตัวนี้หลิวตันครับ หลิวตันเสียงหวานครับนกต่อครับหมานสุดๆครับเฉลยสามสิบกว่าตัว ตัวนี้หลิวตันเสียงเล็ก หมานสุดๆ
มวนเหียนให้กันก็เลยดูหนูกันกัดที่โต นอนฟังอยู่อยู่เงี้ยเนี่ยโอ้ยเพื่อนจนรับ
ตัวนี้มีหนุนครับ หลิวตันตัวนี้มีหนุนครับ หมานสุดๆเฉลยสามสิบกว่าตัว ครับจบแค่นี้ครับ